โอเค โอ้ เครื่องบิน นี่แหละคันใหญ่นะครับ เป็นเป้าของเครื่องบิน ได้ง่ายมากเลย เมื่อกี้เพื่อนชี้ นั่นไง
รถถังมาแล้ว
M551 เชอรี่แดง
รถถังอะไร
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาลุยกันดีครับ
หน้ามันห้า
ซึ่งผมก็เจอกับ
มันห้า
อเมริกา รัสเซีย แล้วก็อังกฤษนะ ฝั่งผมก็จะมีญี่ปุ่นเป็นพวกนะครับ
นี่ไงรถถังมันห้า ถูกแล้ว
เจอก็น่าจะ What เจ้า SD KFZ 234/2 มาไงวะเนี่ย <laughs>
ดูมัน
ผมก็เจอกับ Battle Rank นะ 8.3 นะครับ ก็เจอพวกปีศาจนั่นแหละนะครับ
หมาคือตัวหก
ชนต้นไม้มันเลยนะ น้ำหนัก188 ตันนี่ก็ ชนทีเดียวก็ไม่เหลือนะ <laughs> น้ำหนักมากมายมหาศาลขนาดนี้นะ ไม่มีอะไรขวางทาง เจ้าหนูยักษ์นี้ได้ ดูดิ มองไกลๆมันใหญ่ ใหญ่เท่าบ้านเกือบเท่าบ้าน โอ้โห มันใหญ่มาก RU 251นี่เล็กไปเลยนะครับ อะไร report อะไร ค่อยๆไต่ไปนะครับ จะเอ๊ะมีใครไหมเนี่ย โอเคยังเนียนได้อยู่ คันใหญ่เบอเริ่มเทิมเรายังเนียนได้อยู่นะ โอ้บีโดนยึด โอเคเพื่อนเรายิงไปแล้วนะ HTB 1นะ ยิงเจ้าอะไรไม่รู้อยู่ตรงจุด B นะครับ มีคันด้วย แสดงว่าเยอะมากเลย ชนต้นไม้ล้มเป็นว่าเล่น โอ้ ล็อกเก็ตลอยผ่านไป ลอยผ่านมาอีกแล้ว โอเค โอ้ T62 T62 ช่วยเพื่อนไงดีวะเนี่ย ไม่ใช่ T62 นะ T54 โห โอเค โอเคพังนะครับ T29 เรียบร้อย เมื่อกี้ T29 โดดมาแบบสุดยอดมาก IS6 โอ้โห ยิงไม่เข้านะ What the fuck เมื่อกี้ด้านข้างเลยนะ
อะไร
โอเค
มันคือ มั้ง
เมื่อกี้ยัง ทึ่งกับความบิช โอ้หนึ่งโอ้ถอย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 โอเค ความบิชของ IS6 นะครับ โอเคผมลองใช้ปืน ไม่ติดกับนะ คือผม ใช้ทิก ยิงปืนลองไปนะครับ ยิงปืนปืนลอง 75 มม.ไปแล้วให้มันคิดว่าเรายิงปืนใหญ่ไปแล้ว อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มักจะโผล่มา โอเค ว้าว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 
อะไร
ฮัลโหล <laughs> ตายซะเถอะ โอ้เห็นรถอะไรวิ่งผ่านไปอีก ชีตโดนลุมโดนลุม จุด B ก็โดนยึด แต่ผมต้องซ่อมปืนก่อนนะ มันมาจริงๆ โอเค ปืนซ่อมเสร็จแล้ว โอเค เรียบร้อย M5 M56 อ๋อยังมี M56 อีกคัน โอ้ยไอ้ตายเถอะพวก โอ้เอาเข้าไป มา มาเอาเข้ามา มา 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 เหยียบแม่ง <laughs> ไอ้สอง เรียบร้อยโอเค <laughs>